สสสทำซีรีส์ค่ะทุกคนและนี่คือซีรีส์ที่เบลมาจะเปิดให้ดู
ฉันเอาแกตายได้แล้ว
Happy birthday
คิดว่าเราโง่มากปะ เฮ้ย เข้ามาได้ไง ลงไปเลยนะมิจฉาชีพเหรอ
น้องไม่คุ้นหน้าพี่บ้างเลยเหรอ
ไฮโซต้าสายเปย์พันล้าน
พี่ขอจีบโมได้ไหมคะ
นี่โม อย่าไปไว้ใจป่าต้ามันมากนะ ถือว่าพี่เตือนแล้วนะ
อยากดูต่อใช่ไหมคะ แต่ว่ารอก่อนนี่เป็นแค่ teaser นะคะ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาหยิบยกมาจากเรื่องจริงของคุณป๊าต็อบแล้วก็คุณปีใหม่ ซึ่งเป็นคู่รัก LGBTQ ที่หลายๆคนรู้จักกันแน่นอน ซึ่งชีวิตรักของทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาก็ผ่านมรสุมผ่านปัญหาชีวิต สุขทุกข์ดราม่าหัวเราะสนุก แต่อยู่ๆก็มีเรื่องราวของปัญหายาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจะฝ่าฟันมันไปได้ยังไงคะสสสก็เลยหยิบยกเรื่องราวนี้ มาเป็นความรู้สะท้อนปัญหาสังคม สร้างพลังให้กับคนรุ่นใหม่ ก้าวข้ามปัญหายาเสพติดไปได้ แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด วันนี้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณวิเชษฐ์พิชัยรัตน์นะคะ คณะกรรมการกองทุนสสส เขาจะมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับการทำซีรีส์เรื่องนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
รักOVERDOSE ก็เป็นหนึ่งใน 7 คอนเทนต์สร้างสุขนะครับที่สสสได้ร่วมมือกับทางแกรมมี่นะครับช่องวันในการผลิต ละครที่เป็นซีรีส์สั้นอันนี้เพื่อสะท้อนภาพของสังคมที่ปัจจุบันนั้นมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งเสพติดและยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นงานที่สสสเองก็ให้ความสำคัญนะครับ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงในอย่างหนึ่ง เราต้องการให้ใช้สื่อในการที่จะช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนและก็ครอบครัวนะครับให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามรักOVERDOSE ด้วยนะคะ ซีรีส์น้ำดีจากสสสแล้วก็ช่องวันค่ะ ติดตามได้นะคะ วันเสาร์ที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ 4 โมงทางช่องวัน 31 ค่ะ บ๊ายบาย